สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาชมไม้ใบสวยนะคะ มาพร้อมกับความเป็นมงคลนะคะ ชื่อว่าคล้าเสน่ห์นางพิมพ์นะคะ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนคล้าขุนแผนประมาณนั้นเรียกทรัพย์นะคะ ก็เหมาะสำหรับร้านค้าเหมาะสำหรับร้านค้านะคะ ที่มีบ้านค้าขายอะไรประมาณนี้ค่ะ เหมาะมาก อันนี้ของเราสูงเป็นเมตรนะคะ ใส่อยู่ฟอร์มกระถางเดียวนะคะลักษณะนี้ก็จะแตกเป็นพุ่มเป็นกอนะคะ ใบเป็นใบเดี่ยวเวียนเรียงสลับนะคะค่ะเดี๋ยวให้ดูโคนนะคะ โคนจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ค่ะ ก็จะแตกขึ้นมานะคะ สวยงามค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะ จะบอกว่าสายพันธุ์นี้เป็นต้นไม้ที่อายุหลายปีลำต้นใต้ดินเป็นเหง้านะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราขยายพันธุ์ไม่ยากเลย แค่แยกหน่อออกมาเท่านั้นเองค่ะ เป็นอะไรที่ อายุยืน เป็นอะไรที่ตายยาก แต่ที่สำคัญแสงแดดจัดไม่ได้ จะทำลายใบของเขาทั้งหมดเลยนะคะ เขาจะเริ่มการห่อตัว ถ้าเราดูลักษณะใบไม้ของเราเริ่มห่อตัว ก็คือเขาเริ่มรับแสงไม่เพียงพอแล้วนะคะ ใบลักษณะเหมือนใบรูปหอกปลายใบแหลมนะคะ สูงได้ถึง1เมตรนะคะ เจริญเติบโตเป็นกอนะคะ แล้วก็แตกหน่อ ใบเป็นใบเดี่ยวเวียนเรียงสลับนะคะ ขอบใบเป็นคลื่นเล็กน้อยนะคะ แค่เล็กน้อยนะคะเพื่อนๆจะเห็นขอบใบเป็นคลื่นเล็กน้อยนะคะ ฟอร์มของเราสวยงามมากค่ะ ค่ะ ใบเป็นคลื่นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ ใบจะเป็นมันเงาเลยนะคะดูสีสันของเขาได้ค่ะ แล้วก็ใบยาวพอสมควรค่ะ เดี๋ยวนะคะ คล้าเสน่ห์นางพิมพ์นะคะ ก็ใบมีแผ่นหนานะคะ ด้านบนจะมีเส้น เป็นพื้นเขียวทั้งหมดนะคะ แล้วก็เป็นเส้นตีคู่แบบนี้นะคะ เป็นเส้นตีคู่สีขาวนะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นเส้นตีคู่สีขาวค่ะ ใบเป็นรูปหอมนะคะ สวยงามมากค่ะ สวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหลังใบกันค่ะ หลังใบจะเป็นสีม่วงอมน้ำตาลแดงนะคะหลังใบเป็นเส้นกระดูกนูนขึ้นมามีลายเส้นนะคะ ค่ะ ซึ่งเป็นใบไม้ที่แปลกมากค่ะ เดี๋ยวจะปั้มให้ดูนะคะ เพื่อนๆจะเห็นนะคะ หลังใบทั้งหมดของเขานะคะ อันนี้โคนของเขานะคะ อันนี้แค่กระถางเดียวของเรานะคะ สวยงามค่ะ เป็นไม้ประดับตกแต่ง อันนี้ตกแต่งสวนเอาไว้มุมสวนได้สบายเลยค่ะ ค่ะชอบแสงแดดอ่อน แสงแดดรำไรนะคะ ชอบบรรยากาศร่มๆเย็นๆนะคะ ก็สวยงามค่ะ เราก็จะเอาไว้มุมโคนต้นไม้มุมสวนของเราค่ะ ละค่ะ ใต้ใบเป็นสีม่วงอมแดงนะ แล้วก็เรามาดูก้านใบกัน ถ้าใครจะหาซื้อ ก้านใบจะกลมนะคะเนี่ยจะเป็นลักษณะก้านใบเป็นกลมนะคะ อันนี้สูงเป็นเมตรนะคะของเรา ค่ะ ก็ปลูกนานแล้วนะคะ อันนี้ น่าจะประมาณสักปีกว่าๆประมาณนี้ค่ะคุณ ปีกว่าได้ฟอร์มใหญ่สวยงามมาก ก็ใบไหนแก่เราก็จะตัดทิ้งของเราไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนเห็นว่าฟอร์มสวยมากค่ะ เห็นไหมคะ พอดีฝนเพิ่งตกไป เอาละค่ะ ชอบความชื้นนะคะ แต่น้ำไหลผ่านดินร่วนปนทรายได้เลยค่ะ ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดนะคะ เขามีดอกด้วย แล้วก็แบ่งเหง้าออกมา เป็นไม้มงคลปลูกประดับในอาคารได้นะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะ ชมความสวยงามนะ ค่ะ เห็นไหมคะ กอใหญ่เลย บานออก ใบเขาเวียนเรียงสลับไงคะ พอเขาเวียนเรียงสลับเขาก็จะเป็นชั้นของเขาลักษณะแบบนี้ค่ะ สวยงามค่ะ มีเส้นขนานตีคู่แบบนี้นะคะ ตีคู่กันค่ะ ยาวเลยค่ะ สวยงามค่ะ เดี๋ยวมาดูใบเบบีกันนะคะ ใบเบบีก็จะเป็นพื้นเขียวอ่อนหน่อยนะคะ แล้วก็เส้นขีดยังไม่แจ่มชัดเท่าไหร่นะคะ ค่ะ นี่เรามองลักษณะไกลๆนะ เขาจะโดดเด่นตรงเส้นขีดของเขาเนี่ย มองไกลๆเหมือนพลาสติกนะคะ เห็นไหมคะ เส้นจะตีคู่ขนานกันเลยค่ะ จะเป็นสองเส้นตีคู่ เหมือนการแต่งแต้มเลยค่ะ คล้าเสน่ห์นางพิมพ์นะคะ ตรงนี้จะเป็นสีหน่อยนะคะ ก้านจะยาวนะคะ อันนี้ใบเบบีเขาพื้นจะเขียวอ่อนหน่อยนะคะ พอแก่พื้นจะสีเขียวเข้มนะคะ ก็สร้างความสวยงามค่ะ เป็นสายพันธุ์ที่ เก๋ไก๋พอสมควรค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูคล้าขุนแผนใบกลมของเรานะคะ สีจะแตกต่างกัน สีจะเข้มกว่านี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูคล้าขุนแผนนะคะ เพื่อนๆเห็นสีไหมคะ ใบข้างบนจะเป็นอมม่วงความแตกต่างกันนะคะ จะอมม่วง ข้างหลังก็จะเป็นสีที่เข้มกว่า เสน่ห์นางพิมพ์นะคะ ก็จะเข้ม แต่พื้นใบอ่ะ เขาจะโดดเด่นสีกลืนขึ้นมานะคะ แล้วก็เส้นขีดตรงนี้ นี่นะคะ ความเปรียบเทียบกัน อันนี้เป็นคล้าขุนแผน ใบกลมนะคะ ก็จะตีคู่อันนี้ออกขาว อันนี้ออกอมชมพูนะคะ ความแตกต่างกันค่ะ ลักษณะ มีหัวเป็นเหง้าอยู่ใต้ดินเหมือนกันนะคะ คือทุกอย่างเหมือน ใบออกเวียนเรียงสลับเหมือนกันหมดค่ะ แล้วก็ ก้านจะเป็นกลมนะคะ ตั้งขึ้นมานะคะ ค่ะ สูงได้เป็นเมตรเช่นเดียวกันค่ะ ก็อยู่ในตระกูลเรียกทรัพย์เช่นเดียวกันนะคะ เห็นไหมคะ ความแตกต่างค่ะ ก็ บางท่านอาจเข้าใจผิดว่าสายพันธุ์นี้เป็นคล้าขุนแผนนะคะ ของเราปลูกมานานแล้วเราก็จะเรียกว่าคล้านางพิมพ์นะคะ เสน่ห์นางพิมพ์ค่ะ ก็เห็นไหมคะ ความแตกต่าง สีจะผิดกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ ปลายใบหม่นนิดนึงนะคะ ค่ะ เส้นจะออกกลมนะคะ สวยงามค่ะ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหาต้นไม้สายพันธุ์ อื่นๆมานำเสนอไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครต้องการ สายพันธุ์ของที่บ้านก็แจ้งมานะคะ เราจะส่งให้ตามตรงปกที่ต้องการนะคะ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ